ใช่ จะบอกว่าอรุณสวัสดิ์ดีไหมเนี่ย เพราะว่านี่มัน เพราะว่ายังไงถ่ายไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัปโหลด วันนี้วันเสาร์ 6:41 ตื่นตั้งแต่ตี 5:40 เพิ่งลงจากรถบัสเมื่อกี้นี้ตรงนั้น แล้วก็เลี้ยวขวามาสักหน่อย และจะไปทำงาน ใส่เสื้อคลุมนะ เสื้อกันหนาวหรือเปล่า มันก็ไม่ได้กันหนาวหรอกเพราะว่า มันก็กันหน่อยๆ <laughs> กันเย็นหน่อยๆ อันนี้ร้านทำผม ง่วงนอนนะเนี่ย แต่ ตรงนั้นโรงแรมนั่นอะเพื่อนบอกให้ไปสมัครตรงนั้น รุ่นพี่ทางขวานี่ก็ที่ตรงไปหลังคาสีเขียวๆก็เป็น สถานีรถไฟ เย็นๆนะเนี่ย น่ะพี่ติคนรู้จักให้ไปสมัคร โรงแรมตรงนั้นดู แต่มันเป็น4ดาวครึ่งจะ5ดาวเนี่ย สองไทย ถ้าจะ เหนื่อยมาก ทำงานโรงแรมแบบหลายๆสตาร์เนี่ย เพราะว่า มันต้องเข้มงวดปะ แต่ก็ดีอย่างมันจะได้แบบ อะไรนะ มันจะได้ดูดีเวลา เขียนใบสมัครงาน CV อย่างเงี้ย เดี๋ยวเดินตรงไปสักหน่อยนะ ตรงไปเรื่อยๆแล้วจะเห็นร้าน ขายของเล่นอยู่ทางขวามือชื่อ เล็กอะไรสักอย่างจำไม่ได้ แล้วก็เลี้ยวขวา เพราะว่ามี2ร้านอะเล็กรูสกับเล็กอะไรสักอย่างไม่รู้ วิเย็นนะเนี่ยเดินไปเดินมา เขาบอกว่าให้ไปช่วยล้างจานในครัว แต่ตอนเช้าๆที่โรงแรมในครัว อะไรอะลูกค้าก็ยังกินไม่เสร็จอะ ถ้าจะล้างอะไร เขาก็จัดเตรียมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วก็ไม่มี ร้านของเล่นอยู่ทางขวามือแล้วก็เลี้ยวขวา ทางซ้ายมือด้านหน้าก็เป็น Migration Worket มันย้ายอย่างไม่แน่ใจอ๋อไม่ได้ย้ายนี่ไงร้านขายของเล่น เลเกีย อ๋อเลเกีย แล้วก็มันจะมีร้านขายของเล่นข้างในนะ อ๋อชื่อร้านอะไรไม่รู้แกเลยสกูลเกตก็คล้ายพวก เรียกว่าอะไร อำเภอไม่ใช่อำเภอ สกูเอ้ยไม่ใช่สกูลเกต อะไรวะ Migrationsverket อ๋อตมตม เห็นไหมทางซ้ายนี่ก็ที่จอดรถ ฝากร้าน ขายพวกอุปกรณ์ music อะ เครื่องเล่นดนตรี หุยเย็นอะเหมือนกันนะนี่เดินไปเดินมา เสาร์อาทิตย์ใครมาตื่นเช้าอย่างเรา แต่บนรถบัสก็มีคนอยู่นะ ประมาณ4 คนได้ เดี๋ยวไปใส่กางเกงขาสั้นเพราะว่าเลิกงานแล้ว มันร้อน ใส่เสื้อเตรียมพร้อม แล้วก็มีป้ายชื่อ ไปถึงก็ไปเปลี่ยนกางเกง หน้าโรงแรมรู้สึกมีลูกค้ามานั่งสูบบุหรี่แล้ว หรือว่ามานั่งชมวิววะ หรือว่าพนักงานวะ สร้างถนนตั้งนาน ทางนี้ก็ไปสถานีรถไฟได้นะ ถ้ามารถไฟอ่ะจะเดินใกล้กว่า โรงแรมอยู่ด้านหน้า โรงแรม3 สตาร์ โรงแรม ที่มันมีช้างบินสีขาวแล้วเขียนว่า First มันมีแฟรนไชส์อยู่ที่ ต่างจังหวัดด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกัน First Hotel แต่ก่อนมันเขียนว่า Dragonen Hotel เป็นแบบ Dragon Hotel ค่ะ ทางขวานี้ก็ไปสถานีรถไฟได้ ไปได้ทุกซอยอะ แต่ก่อนนี่เป็นแบบ Dragon ตอนนี้เป็นรูปช้าง สัปดาห์นี้ทำงานเหนื่อยหน่อยเพราะว่า ฟุตบอลมานอนโรงแรม3ทีมแล้วฟุตบอลเด็กโห ห้องสกปรกมาก มันเดินออกมาจากโรงแรมกันละ ไปละบ๊ายบาย ไป ลงชื่อเข้าทำงานก่อน นี่โรงแรมป้ายข้างหน้าเห็นไหมดำๆขาวๆทางขวามือ แล้วก็มีนักฟุตบอลเดินออกมาแล้วพวกโค้ชพวกอะไรไปละ